สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง ST Style นะครับ วันนี้ทางช่องก็จะพาท่านผู้ชมมากราบไหว้นะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดจะมาไหว้กราบสักการะนะครับ ก็สามารถที่จะ search Google นะครับ ว่าศาลองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวานะครับ ก็จะพามาณสถานที่แห่งนี้ได้เลยครับ
เริ่มจากตั้งจิต สวดนะโมสามจบ และสวดบูชาพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
กายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธะปะริตัง พ่อปู่และแม่ย่า
พ่อปู่ศรีสุทโธท่านทรงเป็นพญานาคที่มีความเมตตามหาศาล มีดวงจิตละเอียด ประชาชนที่มีความเคารพศรัทธาในความมีเมตตาสูง มักนิยมกราบไหว้บูชา หากอธิษฐานจิตขอในสิ่งที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น จะสัมฤทธิ์ผล จึงมีผู้กราบไหว้บนบานศาลกล่าวเป็นจำนวนมาก จากที่ได้เห็นบริวารของพ่อปู่ที่มีมากมายจากประชาชนที่มาบนบานศาลกล่าวแล้วได้ดั่งใจหวัง สุดท้ายนี้ทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขความเจริญ มีโชค มีลาภ ร่ำรวย คิดสิ่งใดสมหวังในทุกๆสิ่งด้วยเทอญ